ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่น้ำตกเขาชะเมา ช่วงที่ผ่านมานะคะ เห็นคนแชร์เดินป่ากันเยอะมาก แต่ว่าเรายังไม่กล้า วันนี้เราเลยมาซ้อมก่อนที่น้ำตกแถวบ้านนะคะ ถ้าเดี๋ยววันนี้เอิร์ธชอบนะ ทุกคนอาจจะได้เห็นเอิร์ธไปเดินป่ากันบ่อยขึ้นก็ได้ เดี๋ยวไปลองดูก่อนว่ามันจะขนาดไหนเชียววันนี้ ค่าอุทยานที่นี่นะคะ ค่ารถ 30 บาท ผู้ใหญ่ 40 บาท และเด็ก 20 บาท เก๋ๆ เดินไหวเปล่าให้ทาย ก่อนจะเริ่มเดินทาง เติมพลังก่อน เดินทำมา ไปเราไปเริ่มเดินกัน เพราะว่าน้ำตกที่เนี่ยมี8ชั้น แล้วตอนนี้ก็2 โมงแล้ว แต่ว่าน้ำตกปิด4 โมง ที่ว่าเราไปไม่ถึงกันแน่เลยว่ะ รู้ปะที่เด็ดสุดก็คือ น้ำตกชั้นที่7ถึงชั้นที่8อ่ะกิโลนึง ที่มันห่างกัน วังที่1 340 เมตร ไม่ใช่วังที่1ด้วยเขาชื่อวัง1 340 เมตร ทุกคนถึงแล้ว วังหนึ่งคือชั้นที่1นะคะ โดยที่มีป้ายบอกไว้ว่าระวังงูเขียวหางไหม้ น่าเดินต่อสุดๆ ไปดูวังหนึ่งมีอะไรบ้าง แต่เขาบอกว่ามันเป็นแอ่งปะวังหนึ่งอะ เขาบอกว่าน้ำตกที่นี่แต่ละชั้นก็คือจะไม่เหมือนกันเลย นี่เพิ่งชั้นหนึ่งเอง ไปเราไปต่อชั้น2กัน ทางที่นี่เดินยากมาก เป็นหินกับเป็นเขาตลอดทางเลย ถึงแล้วนะคะ วังมัจฉาชั้น2เดี๋ยวลงไปดูปลาข้างล่างกัน ไปขึ้นสะพานเมื่อกี้กัน วังมัจฉาไปดูปลา ปลาพวกนี้คือปลาพวง รู้สึกว่าน่าจะกินไม่ได้ น้ำใสมาก ไป เดี๋ยวเราไปชั้น3กัน วังมรกตอีก320 เมตร เขาบอกว่าการเดินป่าจะทำให้ รักษาอาการโรคซึมเศร้าได้ แล้วก็คลายความเครียดได้ ไม่น่าจริง <laughs> ตอนนี้ทุกคนเครียดหมดเลย เหนื่อย เดี๋ยว อันนั้นคืออะไรวะนะ ชันมาก เป็น300 เมตรที่ชันมาก งงมากว่าคนที่ชอบเดินป่า เขาไม่เหนื่อยเหรอวะ มันชันมาก แล้วมันก็ร้อนนะ นี่ขนาดมาเดินน้ำตก คิดไว้อะก็คือมันจะต้องเย็นๆ แบบมีไอเย็นจากน้ำมาเป็นป่าชุ่มชื้น สงสัยจะ คิดมาผิด ร้อนเนอะ ร้อนอยู่เด้อ พบกำลังใจระหว่างเดินทางอีกหนึ่ง อันตรายหน้าผาสูงชัน ทุกคนชันนี้น้ำไหลแรงมาก ได้ยินเสียงน้ำปะดังมาก คือแต่ไม่แน่ใจว่าถึงหรือยังอ่ะ ชั้น3ที่เลยนะวังมรกต ปราบเซียนมาก ไปค่ะ เดินทางต่อด้วยความรวดเร็วต่อไปวังไทรงาม 100 เมตร โอ้โอ้โอ้ กดแล้วด้วย ถึงแล้ววังไทรงาม ชั้นที่4 ชั้นที่4วังไทรงามนี่น่าจะมีต้นไทรปะเขาถึงตั้งว่าวังไทรงาม น้ำใสมาก พูดว่าน้ำใสมากทุกชั้นเลยแต่ใสจริง ไปค่ะ วันนี้เรามาเดินกันแบบชิงฉับทัวร์เพราะว่าเราต้องทำเวลา ต่อไปผ่ากล้วยไม้ 40 เมตร มันเหมือนดูใกล้เนาะ แต่มันก็ไม่ใกล้เนาะ กลับไปคือผอมแน่นอน หมาป่าที่แท้ทรู แล้วลงพร้อมกันไหมเนี่ย ขึ้นพร้อมกันอะ40 เมตรถึงแล้ว ถึงแล้วผ่ากล้วยไม้ อ่านมาในเน็ตเขาบอกว่ามันจะมีกล้วยไม้ป่า ชะโงกหน้าไปดูแล้ว ไม่มีเดินต่อไป เดินต่อ อุ้ย
ไปไม่มีไป
220
ช่องแคบ
ช่องแคบ 220 เมตร ช่องแคบเป็นชั้นที่เท่าไหร่นะ แคบจริง ยืนยันว่าแคบจริง พอแล้วไหมเราขึ้นได้แค่5ชั้นวันนี้เพราะว่าเราจำเป็นต้องเริ่มลงตอน3โมงเจ้าหน้าที่บอกเราไว้ว่าให้ไปเจอที่จุดเริ่มเดินอ่ะตอน4โมงเพราะว่าอุทยานจะปิด วันนี้เราก็ได้แค่5ชั้นส่วนชั้น6กับชั้น7ก็ ถ้าใครมาเดินแล้วเป็นยังไงก็เขียนรีวิวให้เราด้วยแล้วกันเราไม่ทัน ลงไปข้างล่างกันดีกว่าเดี๋ยวจะแวะพาไปกิน กาแฟกินชาที่สวนเย็นเซ เป็นที่ท่องเที่ยวเป็นคาเฟ่แถวๆนี้นี่แหละไปลงไปข้างล่างกัน ช่องแคบช่องแคบแคบจริง เราลงมาถึงชั้นอะไรเราก็ไม่รู้นะ ก็คือ ตอนลงอ่ะเร็วมากแต่เหนื่อยมากเหมือนกัน กลับมาถึงแล้วทุกคนกลับมาถึงจุดเริ่มต้นแล้วเมื่อกี้เราเดินไปทั้งหมดไปกลับก็น่าจะประมาณ3กิโลได้ แนะนำว่าให้ใส่รองเท้าผ้าใบมาเพราะว่าบางจุดก็ชันบางจุดก็ใบไม้มันลื่นมากใส่รองเท้าผ้าใบมาจะปลอดภัยกว่าจริงๆอ่ะเดินป่าก็คือฝึกจิตอยู่นะเพราะว่าเนี่ยแทบไม่ได้คุยกับแบบน้องที่มาเดินด้วยเลยเพราะว่ามัวแต่เล็งอยู่ว่าต้องเหยียบหินก้อนไหนไม่ให้ตัวเองล้ม เข้าใจแล้วว่าทำไมเขาถึงบอกว่าฝึกสมาธิแล้วก็คลายเครียดเพราะว่าต้องจดจ่อกับสิ่งตรงหน้าอยู่ ไปเดี๋ยวไปเปลี่ยนชุด แล้วก็ไปที่อื่นกันต่อดีกว่า ทุกคนตอนนี้เราว้ามาอยู่ที่สวนเย็นเซแล้วนะคะก็เป็นคาเฟ่แหละมีค่าเข้า20 บาทอันนี้เอามาแลกน้ำแลกอะไรไม่ได้นะก็คือซื้อวิวมาซื้อวิวจะบอกว่าข้างนอกเป็นวิวแบบ วิวชาวบ้านที่แบบดีอ่ะเป็น landscape ที่ดีข้างบนก็จะเป็นมีดอกไม้ ค่ะรันจวนหนึ่ง ชาเขียวหนึ่ง หนึ่งสองสามแล้ว กุหลาบโทนิกหนึ่ง แล้วก็ชาเย็นเซ ค่ะ วันนี้ปิดคลิปแล้วไว้มีแรงเมื่อไหร่เดี๋ยวทำคลิปเที่ยวใหม่นะคะก็ยังไงอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะ อวดท้องฟ้าไปหนึ่งทีไปแล้วค่ะบ๊ายบาย